สวัสดีครับ น้องต่อคอมพิวเตอร์ทุกเรื่องไอทีที่คุณต้องการนะครับ วันนี้ผมมี ตัว ฮาร์ดดิสก์นะครับมือสองมานำเสนอนะครับ ก็คือมันจะเป็น ฮาร์ดดิสก์โน้ตบุ๊กนะครับ มีอยู่ 2 ตัวนะครับ นี่ตัวแรกนะครับผม ตัวที่ 2 มี 2 ตัวนะครับผมครับ ก็ ตัวแรกนะครับ ตัวนี้ความจุอยู่ที่ประมาณ1ไบต์นะผมครับ ก็คือเมกนะครับผม อยู่ที่1กิกะไบต์นะครับ ตัวนี้นะครับผม จำหน่ายที่ตัวละ 700 บาทนะครับ 700 บาทนะครับ ทดสอบแล้วนะครับไร้แบตนะครับผมสามารถบันทึกข้อมูลได้ปกตินะครับผมครับ แล้วผมประกันให้ 15 วันนะครับผม แล้วก็ตัวที่2นะครับครับ ตัวนี้จะเป็น ฮาร์ดดิสก์โน้ตบุ๊กเหมือนกันฮะ อยู่ที่ 500 กิกนะฮะ ตัวนี้ผมจะจำหน่ายที่ตัวละ 500 บาทนะครับ เหมือนกันครับ ปกติดีไร้แบตนะครับ แล้วก็รับประกัน 15 วันนะครับ สามารถที่จะ inbox มาในแฟนเพจนะฮะ หรือว่าจะ add ไลน์มาติดต่อมาก็ได้นะครับ ตาม QR code ที่ให้ไปเลยนะครับผม ยังไงก็ขอ ฝากนะครับ ฮาร์ดดิสก์นะครับ เป็นของมือสองนะครับ ก็มีประสิทธิภาพใช้งานได้ปกตินะครับผมครับ ถ้าใดสนใจก็ติดต่อมานะครับ ขอบคุณครับ น้องต่อคอมพิวเตอร์ทุกเรื่องไอทีที่ตามใจคุณ สวัสดีครับ